สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ โอ้โห เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันแรกนะคะ เต็นท์น้องอุ๋งอิงออกงานวันแรก จะอยู่ตรงไหน เราไปรอลุ้นนะคะ ท่านค่ะพี่น้องอะไรกับท่าน นี่ สวัสดีค่ะพี่จี พร้อมแล้วพร้อมแล้วสำหรับ คืนนี้ ลังไหลเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลังไหลเข้ามาแล้ว เอามาลุ้นว่าอีหลาสิอยู่ไสนะคะ พร้อมแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ได้นอนบ่แม่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกำมะลาใสนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กำมะลาใสด้วยนะคะอย่าลืมเพจกำมะลาใสด้วยของเรานะคะวันนี้เจอกับสาวเพชรบ้านแพงนะคะงานแข่งเรือยาวของเรานะคะเชิญได้นะคะวันนี้มีทั้งหมด27คู่นะคะชนะไปแล้ว26คู่เหลือคู่สุดท้ายนะคะตอน ทุ่มหนึ่งค่ะ
เจ้าคือหูน้ำเขา
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอกำมะลาไสนะคะสวัสดีค่ะ
เปิดมือมาวันนี้ <laughs> ใช้เต้นนี่หลายอยู่ใส่แม่
เต้นอีหลาเนี่ยนะหลังเดียวพอ
อ๋อ
ใส่แค่ชุดเดียวหนึ่ง
ตีสอง ตีสองค่ะพี่น้องวันนี้ตีสอง คุณย่าก็มาถึงแล้วนะคะเต็นท์น้องมีหลังหนึ่งนะคะ พร้อมแล้ว นี่ค่ะเต็นท์นี่หลามีมองนี่บิวตี้กำลังกลางนะคะเพราะว่าพื้นที่จำกัดค่ะพี่น้อง ถึงประมาณตีสองค่ะพี่น้อง2 ทุ่มถึงตีสองนะ น้องบิวตี้กำลังจัด พื้นที่จำกัด มันอีลาขึ้นตอนโซ่แล้วก็รอน่าจะรอเต้ยลาขึ้นใส่มงกุฎขึ้นเลย คิดว่า สวัสดีค่ะคนสวย นั่งใส่ลูก หนูนั่งไหนใต้เวที
เพราะว่ายากเพราะว่าคือเดียวหลาย
มันเว้ยมันเก่งเนาะ
ไม่ได้พี่น้องกิน
เก่งมากนะคะ
พี่ลองน้ำกินข้าวค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเหลืออย่างเดียว
มันเบิดแล้วกินจากนอน
เหลือแต่ไก่
วันนี้แกงเส้นใส่ไก่มันจะอืดแล้วเพราะว่าเอามาดูน
เอามาโดน
เอามาดูนแล้ว
แกงไก่ใส่เส้น
แกงเส้นใส่ไก่ตัวนี้
แกงเส้น
มันมองเรื่องกันตรงไหน
มันแตกต่างกันหมดเลยเอา
โอ้ยพี่น้องเนื้อนิ่นๆอยู่เด้อเห็นว่าไก่กัน
บอกว่าเหมือนเราได้มาหากินน้ำมู
เห็นว่าไก่กับเนื้อนิ่นๆอยู่เด้อบ่แม่นวิญญาณเด้อจ้าบ่แม่นนี่สาวน้อยบ่กัดคิดดีอยู่เด้
งานแรกของน้องวันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ไปซื้อน้ำ
อ้าว ผู้ได้เห็นก็
เรา
นี่บ่เจ้าสู้เจ้านี่บ่ตุ้มลูกตุ้มเต้า
ตุ้มลูกตุ้มเต้าตุ้มหยังตุ้มเต่า
ปาดเบิ่งเอาเด้อเบิ่งลูกเบิ่งเต้า
มีหมู่เบิ่งตัวนอ
มันผู้ใหญ่กว่าเจ้าผู้ตอนนั้นมันสูง
แม่ว้าย
มันสูงเนาะ
เว้าถึงเว้าเนาะ
ไอ้บอก
เว้าก็เว้าเนาะ
ว่า
กินไปกินมาก็อิ่มเด้
โอ
โอ้
ยนึกว่าแต่มึง้เบาอีหยังเด้
ย
แต่ง่ายเนาะ
อยากนอนได้ปะนี่หรือว่าได้อยากกลับเข้าไปในห้องแอร์บ่
แม่
แม่มันสิจอย
นอนจาก2 ปีออกมาไม่ดี
นอนตื่นขึ้นทีนึงครับเตยได้แล้ว
แมน แมนถูกต้องด้วยเอาเจ้านางพากันนั่งใส่นี่
นั่งนั่งมองต่อใหม่มอง
นู่นนั่งมองกอไม่
เออมอง
นี่ดีนางนี่
ข่อยจื้อได้เลยข่อยมาปีแรกข่อยมาอยู่นี่แหละท่วมเครื่องแข้ง
มึงนี่บอกมึงจุดนี่ตี
ปี 3 ปีว่างั้น2 ปี
พอกลับมาที่ไหนไอรอนโชว์ปีนานา
ก็นั่นละ บ่แม่นไอรอนโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออก็ไอรอนโชว์ปีไอรอนโชว์นั่นล่ะ
แม่นบ่
ปีลำเพลินไอรอนโชว์
โอ้แม่นปีแรกเออแม่น
ปีก่อนงานแรกเราก็งานตรงนี้
ก็ว่าอยู่
ปีนี้งานแรกก็ตรงนี้นะคะ พี่น้องไปดิ
น้ำเครื่องแข้งค่ะปีนั้น
คันมันถ่วมมันเต็มเบิดมองนี่
แม่น
ฉันจำได้จะอยู่ขอบน่ะเนาะฉันเปียกหมดเลย
จักเสี่ยวหยังก่อนเพราะว่าเอาบ่ทัน
เออเอาบ่ทัน
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นยังไงลูกวันแรก
วันแรกก็สนุกดีค่ะเพราะว่ามีหมู่อยู่แต่ว่ามันก็เมื่อยเพราะว่าเราได้แล่นขึ้นไปขึ้นมาทั้งเต้นนำทั้งร้องนำ
เดี๋ยวเราจะได้ออกกำลังกายด้วย
เขาสิได้จอย
จริงๆใช่
มันเป็น
นำ
เขาจะได้แข็งแรงคือแบบนึงก็คือ
ประสบการณ์ แน่ใดบ่เคยเจอเดี๋ยว
ก็ต้องเจอ
จะได้เจอ
เดี๋ยวมันจะมีลำบากกว่านี้ลูก
ไห้ได้เลยลูกไห้ก็แม่กอบ
เนี่ยรู้จะได้พ่องานกรุงเทพนี่แหละลูกคนทรมาน
อย่าเฝ้าให้เด้อแม่เมียตอนนี้
แม่เมีย
ถ้าแม่เล่เปลี่ยนสูทแม่กับเมียแล้วอย่าเฝ้าให้ เดี๋ยวมื้อใดแม่อยากให้แม่จะย่างไปหา
งั้น
<laughs> จะไปไห้ให้ลูกเบิ่งติว่าอยู่นี่
ตอนนี้แม่ให้ว่าเดี๋ยวแม่ค่าเปลี่ยนแลเปลี่ยนสูทอยู่
เออ
อันนี้
แม่อยากให้แม่ก็ให้บ่ออก
แม่ แม่สิให้นะแม่เปลี่ยนสูทบ่ทันเนี่ย
วันใหม่เก่งทั้งร้องทั้งเต้นศิลปินหมอลำเริ่มต้นสิพี่แปมเต้นอยู่5 ปีเต้นจนว่าเข่าเสื่อม อยู่ละตะแม่16 เพลง ปีละ16 เพลง ถือว่าน้องเก่ง
มัดตีใหม่มันเป็นมัดตีใหม่
เก่งมาก
มันต้องครบโหลดลองเล่นเต้นรำ
ลองในเต้นรำ
หมอลำหมู่จะแตกต่างจากหมอลำซิ่งหมอลำเพราะว่าศิลปินกับสร้างก็ต้องเริ่มจากจุดนี้เหมือนกันทุกวงแม้แต่พี่แอนก็เริ่มจากจุดนี้เหมือนกัน
ทุกวงนะ อันนี้ ทุกวงนะอันนี้ที่ทุกวงจริงๆที่ไปอยู่หมอลำมาหลายๆปีเนาะพี่น้องเซียนศิลปินหมอลำคืออย่างนางเอกแต้วนางเอกแต้วปฐมนี่กับเป็นแดนเซอร์มาก่อนดีนั่งเต้นเก่งบักคักเลย
แม่
คืออย่างนั้น คือหลายๆวงนะพี่น้องคือแบบหลายๆคนบักคักที่แบบเพื่อนเต้นนะ
พื้นฐานการเต้นพื้นฐานการโชว์
แมนมาจากเต้นมาก่อน ก็คือหนึ่งเขาจะได้รู้
ลุ้นย่ำเขาหมุนสองคนแม่ย่านเขาตกหัน เขาหมุนแม่คือเขาหมุนดีอยู่แต่ว่าใหญ่พันแบบว่ารุ่นแม่ย่านแบบว่านี่อย่าเด้อสูอย่าเด้อ
ย่านตรงหาด
ย่านน้องตกหัน รันเวย์ค่ะ
หลายอยู่
ยางรันเวย์แคทวอล์กบึบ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 ไปหมุนมาสั่นเรื่อยแล้วใจสิขาดนำ
ของหลาย
อ๋อมองมานะ แต่ว่าพื้นมันมืนเลยค่ะพอ
นี่
แม่ปีนี้สวัสดีวันอาทิตย์หรือสวัสดีวันจันทร์
ค่อยๆเด้อลูก
สวัสดีวันอาทิตย์หรือสวัสดีวันจันทร์
ออกงานวันแรกของน้องใหม่ค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้อีหลานำค่ะร้องเล่นเต้นรำครบเครื่องค่ะเป็นสาวปีนางามบักคักปีฮื้อต่อไปแห่งสิงามบักคัก
เพิ่ง อายุยังน้อยเราแบบมันมีเวลา
แต่ว่าวงซ้อมไปถ่ายอยู่หุ่น
ศึกษาอะไรเรียนรู้หลายอย่างมันจะเก่งไปหนา
ตอนพี่แป๊มอายุ13ปีเป็นแดนเซอร์หมอลำซิ่ง
ซ้ำข่อยเลยเด้ข่อย 13 ปีข่อยก้าวข่อยบ่ล้ำปีแรกเลย
เป็นบ่ ป้า
ข่อยยังเรียนได้แต่เขาเรียนทั้งเต้นพี่น้องย้ำแรงกัน
แต่วันใหม่ได้เปรียบเพื่อน
ใช่มัน
ได้เปรียบเพื่อนมาก
ฉันว่าจะมาเรียนรู้ปีเดียว
มาในยุ คที่มันพัฒนาแล้วจริงๆแต่ก่อนพี่น้องเออลำบากหลายอันเรียนแล้ว
ฉันก็ว่าจะมาเป็นแดนเซอร์ว่าจะมาเรียนรู้จักปีหนึ่ง
อยู่สมพอสมุนอีกตัวเดียว
สาเหตุอีหยังก่อนจะมาคอยฟังก่อนอยากว่าว่าจะ
8 ปี
สาเหตุยังอยู่
ไปเบิ่งหมอลำติ
เบิ่งหมอลำเหนือเป็นวง
เขาถิ่มไว้ เขาถิ่มไว้
กระเทยทีมในยางกลับบ้านจากโรงเรียนบ้านแพงยางหอดปูสุมมัก
กูก็เลยมาอยู่ให้มันแล้วซะ
เขาบลงล้างง่ายบ่สู
เลยมาอยู่เลย
มาอยู่แล้วเป็นยังไงแม่แปด
มาอยู่เลยนี่แหละ
จักสิออกทางใดบัดติ
เดี๋ยวล้างก่อน
ออกกันยากกว่านี้บ่มีปอง
บ่มีปองออก
ทางตันเบิดมีแต่เหล็ก
เอ๊ะ ใช่ ไม่แต่ แม่จะมาปีแรกจนพุ่งสิบ่
บ่ โอ้ยฉันว่าอยากเปิดเลยเบิร์ดฉันเปิดเลย
ใส่เอามาดูเอามาชมเอามาเป็นบุญตาแน่
โทรศัพท์ฉันไม่ใช่ป่ะ
ให้มาเป็นกฤษณาบุญตาของอันป๊อปแปมแน่
ถ้าเจ้าเห็นเรื่องนี้ฉันจะบอกฉันว่าปีแรกค่ะ
ใส่ฉันเบิ่งดู
<laughs>
มี
ปีแรกของฉันค่ะ กับปีปัจจุบัน
ปาดตอนมากก็ยังเป็นไอ้กอบอยู่อยู่ไปอยู่มายังได้เป็นใหญ่
เขาเลยอ่ะตอนนี้
บ่เฒ่าดอกแม่
เป็นป่าเป็นลุงแล้วตอนนี้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคันแม่นเจ้ามีลูกมีเต้าเป็นผู้หญิงเจ้าก็สิท่อนี่ล่ะ
เลี้ยงคอยเด้อแม่ขอตังค์แน่สัน
ดีๆ
เลี้ยงน้ำแก้วเดียวแม่มันกินไงเนี่ย
อันนี้แกละ
เลี้ยงงามแก้วเดียว เอาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
แม่
บอกถามฮะ
ขอท่านได้กินเขาเอาตังค์มาขอนะ
เอาอย่างปวกปวกอยู่ยังบอกว่าให้เด็กกินอยู่
มันเข่ามองไหนมันบักม่วงไหน
นี่ไหม
เนี่ยค่ะฝากน้องวันใหม่น้ำค่ะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้อีหลาน้ำนะคะ
เออฝากน้องก่อนนั่นแม่อยู่มาโดนแล้ว
น้องก็เยอะว่าโดนแล้ว
8 ปีแล้ว
บุคลิกกับเปิ้งเริงปังลางกับพี่น้องนี่แหละคือตัวตน ตัวตนเป็นเด็กเฮฮาเป็นเด็กสนุก สนุกเป็นเด็กสนุก
เขาบอกกล้าเสาดอกค่ะเพราะว่าเขาสิเป็นคือพี่ป๋อมแป๋ม
เออขั้นสาวนี่น้ำตาไหลอย่างเดียวได้สุดนี่
แม่
ขั้นบ่สาวแสดงเอเนจีพร้อมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
ฝากน้องกอบด้วยเด้อพี่น้องอยู่มาโดนแล้ว
อยู่มา8 ปีแล้วป่ะแม่
8 ปีแล้วเด้อพี่น้อง
ค่ะน้องก๊อฟยังมีตัวตนอยู่นะคะตอนนี้
จ้า
ค่ะ
อันบ่พี่
น่าจะเมื่อโตต้นจบฤดูกาลเนี่ยแหละ
เจอว้าย